เออรอบนี้ก็ทำเอง
สวัสดีครับผม
รอบเหมา
เอาไปตัดน้ำมาทำไมสู
ไม่ไม่ได้
เดี๋ยวน้ำในทางน่ะ
ทำเอง
น้ำในทางอันนี้
เขาจะเรียกรอบเหมาเหรอ
เอา
เจ้ามากัปตันเอาน้ำมาให้เพื่อนเนี่ยกัปตัน
มาเจ้าเจ้าของอ่ะนะ อุ้ยใส่ใส่อุ้ยปูนปูน
โอ้
ก้นอย่างเดียวก็เอาท้ายคลิปแปดคลิป
แอดอดิศรนะครับได้อะไรมาฝากเนาะ
เงือดหลายเว้ย
ลุงให้ลุงก่อนนะอ่ะข้างในก่อนข้างในก่อน
เร็ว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 
ลุงก่อน
เริ่มหอบแล้ว
เสียงดังหลาย
อยากได้อยากให้ผู้ผู้บางคนเพิ่นได้ยินอ่ะนะ
เอาน้ำมาฝากคุณลุง
เบิ้ลเบิ้ลสีอันเบิ้ลแห้งย้อนเสียงนี่แหละ
เบิ้ลแห้งย้อนเสียงดังนี่แหละ
นี่ครับแอดอดิศรเนาะ
อ่าหาตัว
อัดฉีด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ช่วยหาตัวช่วย
เย็นเย็นเย็น
เดี๋ยวให้น้องก้าวนะให้น้องก้าว
พี่ยูทูบเบอร์เราเอาไว้ไหนดี
เอามามามาทางนี้มาทางนี้
เอาไว้ตะแคร่ดีก็ได้ครับผม
มาทางนี้
อ่ะเดี๋ยว
เอามีอะไร
ขอบคุณมากครับผม
เอาจะทางเดียวกันด้วยนะ
โอ้
ขนมน้ำ
เรากินได้ไหมเรากินได้ไหม
ได้กินได้กินได้ทุกอย่าง
พอแล้วพอแล้ว
มาเลย
รอบเหมาของเอสซิทุกท่าน
มาหน้าเมา
นี่นะครับผม
กัปตันมานาจะเมาอ่ะ
โอ้พี่มานาจะเหมายาวเลยดิ
โอ้พี่มาสิเมาบ่ต่อต่อจากแอซิดเจอผู้ชมกัน
ต่อไป
เช้าหรอบอก
เอ้าเกิดขึ้น ก็สิมาปูนไว้แล้วเนาะอุ้ย
เสือก็เริ่มฉาบแล้วนะครับ
คว่ำได้ไหม
เริ่มฉาบแล้ว
หูจักอยู่อยากให้เฮ็ดอีก บ่อยากอยากให้เจ้าเฮ็ดยากๆนะ
เอาน้ำเทไหลมันคนไง เมื่อยดิ
โอ้ดีแล้วเลย
ครับ นั่นเบิ้ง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 บัดว่าเขายืนเบิ้งถือกล้องขึ้นเพราะว่า
ยืนเฝ้าอยู่แม่ว่าเสียงผู้ใดมาแสบแก้วหูแท้
เดี๋ยว
เฮ้เฮ้
เมื่อกี้เนี่ยจบลูกอะไร
เอ้า
บ่นี่พ่อ
เงยหน้าขึ้นมาเขาเป็นยืนอยู่เถอะ
ครับก่อน
โอ้
ประกาศออก
ตายแล้ว
เสียงผู้ใดมารบกวนประสาท
สี่ อันผู้สื่อเรื่องเดียวก็ตั้งเป็นไม่สี่เนี่ย
ทำท่าหอบเมื่อย
นี่นะครับอันนี้คือฝีมือแอดชิดนะครับผมกำลัง
เห็นบอกกระเจ้าการันตี
กำลังมาไว้นะครับผม
กระเจ้าการันตีนี่มันปะ
แอดชิดเป็นคนตักน้ำมาใส่นะครับส่วนปูนิดบ่าวนุเป็นคนกระลงนะฮะ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรก็
สลับกัน
อะไรก็
สลับกัน
อ๋อ
สลับหน้าที่กัน
อ๋อ
เอาไหม
อันนี้น้ำนี่พี่ก้าวตักมาใส่นะครับ
อ๋อมี
เออ
ผมแล้วก็ปูนนี่ผมเป็นคนคน
โอ
สรุปแล้วพวกเข้าไปได้ยัง
้
สรุปแล้วอาชีพไม่ได้ทำอะไรครับ
ครับ
ภูมิใจเด้มาคนนี้
โอเคค่ะ ฝากคลิปนี้ไปด้วยนะคะแอดชิด
อันนี้ก็เป็น
ฮะ
ทำงานแล้ว
ฝีมือแอดชิดนะครับฝีมือแอดชิดนะครับผม
นั่นเอสทำงานแล้ว
เหมือนไม่เคยทำเลย
ปันบอกว่าปันบอกว่า เอสที่ทำงานแล้ว โอ้ยมาสิว่าเอสคอนเทนต์จังสี่ก็ได้ดิเจ้า
เน็บ
ไปเฮ็ดจะรอ
เน็บไปเรื่อยเน็บไปเรื่อย
คอยก็สิมีแต่เอฟซีตัวยงตัวเจ้าว่าเอฟซีทำงาน
ไม่เห็นทำอะไรเลย
เออ
นี่นะแพ้มวยมองนี่นะแพ้มวยมองนี่นะ
ล่าสุดก็
แต่มวยนี่ล่ะ
ล่าสุดก็มีคอนเทนต์เอสซิทำงานแล้วนะครับ
เอฟซีทำงานแล้วว่าสั่นว่า
เอาเฮฮา
ว่าไงลุง
เฮฮาปาร์ตี้ไป
โอ้เอาตามนั้นเอาตามนั้นวะเอาแม่แม่มาต่อย
สนุกสนานกันไปนะผม
ต่อต่อไหมต่อไหม
อ่านะคะพี่น้องนะก็ เอฟ ซี ตัวยง
เอฟ ซี ก็เข้าใจเนาะผมไม่ซีเรียสนะครับ
เอฟ ซี ทำงานแล้ว
ที่ทำงานแล้ว
โอ้ย
คลิปนี้นะชื่อคลิป เอฟ ซี ทำงานแล้วนะคะ
แสดงว่าที่ผ่านมาบ่เฮ็ดหรอ
เออเอา บอก คือตะกี้บ่ได้เห็นหยัง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
ว่าบาปแอซิดอะเนาะเนาะ
นั่น เอฟ ซี ทำงานแล้ว อีพี
เอาไปกระซังให้
สอง
ยังว่าจบอ่ะ
เจ้าเด้อ
อี พี สอง เอฟ ซี ทำงานแล้ว อี พี สอง
จัดไป
อี พี หนึ่งแอชิดทำงานแล้ว อี พี สองเจี๊ยบชิดทำงาน
อีกแล้ว
เหมือนอีกแล้ว ไม่ค่อยค่อยรู้ว่าเจ้าอ่ะผสมปูนให้เจ๊
นี่ครับนี่ช่างพงเนาะช่างพงก็อยู่ในห้องน้ำนะครับผม
ด้วยนะ
ก็บล็อกลมนะครับ
โอ้น่ะ เราจะได้พักด้วยว่าสัตว์วะ
ข้างหลังของใครเนาะ
โอ้แสดงว่าดีเห็นมานี่เข้าบ่ได้ซอยเพิ่นบ่ได้
ขึ้นไปเรื่องว่าข้างหลัง
แม่นบ่
โอ้สุดยอดอีหลีวะ โอ้
มันแล้วดิ
รู้สึกผิดเด้บัดนี้
อ่ะอ่ะอ่ะมือเฮียของเอา
รู้สึกผิดเด้เห็นไหนเขาเจ้าบ่ได้พักดีวะ
แล้วนี่จ้า
เอานี่เอานี่นี่นี่
โอ้
คืนอีกสั้นมั้งพี่หรือพ่อละ
ข้างหน้าน่ะขึ้นอีกอยู่
อ๋อ
ข้างนี้แล้วล่ะใส่เหล็กเรียบร้อย
อ๋อต้องเจิดขึ้นเนี่ยเนาะ มันก็ข้างหลังมันจะต่ำกว่าข้างหน้านะครับ ไม่ได้ทำเท่ากันเนาะเพราะว่าเราใส่ หลังคาเหล็กมันก็จะเป็นโมเดิร์นเป็นเพิงเพิงเงยเงยขึ้นนะครับ
เสือเสือเสือเห็นของกินเนี่ย
เอาจากไหนพี่
เสือตามแล้วเสือตาม
สิบนาที
อะไร จังพงได้น้ำยังครับ แต่จะยังไม่ได้
เอานี่นี่เอานี่ก่อน ไอ้ง
Thank you.
อัดฉีดอันได้สปอนเซอร์แล้วได้สปอนเซอร์แล้ว
แม่งแม่งแบบทิ้งนั่นน่ะสี่
เมื่อนักม่วงหมดเลย
สี่โมงสามโมงสี่โมง
เขาแรงแต่น้ำไหน
อ้าวพี่เด้งพี่เด้ง พี่เด้ง พี่เน่งไม่เห็นว่ะเมื่อกี้ อ๋อพี่เน่งยังไม่เห็น
ผมถ่ายคลิปครับ
ถ่ายคลิปคือส่งเมื่อยเลย
คอมเมนต์มาบอกว่าถ้ารอชิปทำงานคงไม่เสร็จ ว่าไรก็คือแบบข้าตะโม มองนี่
โมหลายโพดเต้
มองนี่นะเฮาสิเฮ็ดมองเฮากินข้าว ตอนยังแรกกันนี่แหละมีเวลากับมันนั่งกินอยู่นี่เพราะว่าเดี๋ยวเฮาก็ต่อไฟต่อหยังออกมา
แล้วแอฟซีก็ แช่ปูนไว้ก่อน
หยุดแม่พี่น้อง
รุดรุด
ครับผม
กินขนมก่อนครับผม
ลุงเสือก็
ต่อเนาะ
ก่อชั้นที่สามนะครับผม
เกิดเหตุอาเพศพอดี
โอ้โทรศัพท์จ่าเอ็มบวมครับ จะระเบิดไหมน่ะ
มันเป็นฟิล์มไอ้นี่ไง
เออ
เจ้าอีกแล้วมันสิเกิดอาเพศบ่
ฟิล์มยัง ยูวีบอกของฟิล์มยัง
ฟิล์มที่เป็นพลาสติก
ต่อ
ไม่ใช่กระจกนะ
คนนั่งวันเสาร์นี่ยัง
มันโดน
พลาสติก
แตก
ความร้อน
อ่อนๆธรรมดา
คันดักอยู่นี่
มันมันกัดอีหลีบ่สิให้มันกัดเป็นแตกเดี๋ยวนี้
เอาเลย
ว้าวว้าวเขาโพด
เพราะว่าเขาอะไรเขาก็กินได้
โอ้ย
แม้กระทั่งไอศครีมก็ยังกินได้
ไปใส่ละ
ว่าไหม
นะบังบังบัง
อืม
ไม่ใช่ขยะไม่ใช่ขยะ
โพดโพดบอกว่าบักแตง
นี่นะคะ
เป็นไอเดียบ่พี่น้อง
มันจะของมันเบิ่งเขาคือบ่เบาเนาะ
เป็นลูกคอยบ่
นี่ทุกท่าน
ไอเดีย
เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับที่
อัปเดตล่าสุดนะครับ
มีคนไทยวะ
หน้างานเนาะ
บ่มีคนไทยบ่บอก
ตอนนี้ช่างแบ่งออกเป็นสองทีมครับทีมหนึ่งก็จะเป็นช่าง
ไปโหลดคลิปก่อนเดี๋ยวไม่ทัน
แสดงว่าการไปเป้อย่างเดียว
จะพร
แต่เช้านะครับ ทีมหนึ่งก็จะเป็น แผนกก่อกำแพงบริเวณหลังห้องครัวนะครับ ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะได้เยอะพอสมควร เติมน้ำมีบ่ครับ
แมนใส่น้ำอีก
โอเคครับทุกท่านเดี๋ยวผมไปเติมน้ำปูนให้ก่อนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดี
มันมันมันโดนลมด้วยแหละ
เติมน้ำให้ช่างพงก่อน
เราก็ ค่อยเติมไปเรื่อยนะ
แม่
น้ำแข็งบอก
น้ำน้อยไปครับ
มาเลยมาเลยปะ ป๋าก็จะไปก่อด้านนี้นะครับ
ไปแปลว่าเป็นถุงทอง